สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ นางเอกอีสานฟาดกลับสวยๆ นางเอกช่อง3ประกาศศักดาถิ่นเกิด ฟาดหน้าพวกเหยียดคนอีสาน ยังเป็นประเด็นที่ทำให้ชาวอีสานหัวร้อนไม่หาย กับกรณีของกลุ่มคลับเฮาส์ที่ออกมาพูดเหยียดคนอีสาน ซึ่งจากกระแสร้อนแรงนี้ก่อให้เกิดการปลุกกระแส จงภูมิใจในวัฒนธรรมและถิ่นเกิดของคนอีสาน เป็นเหตุมีคนดัง ดารา นักร้อง นักแสดงหลายคนลุกขึ้นมาแสดงตัวผ่านโลกโซเชียลมีเดียว่า ตนเป็นคนอีสานและภาคภูมิใจกับการเป็นคนอีสาน หนึ่งในนั้นก็คือนางเอกสาวคนสวยจากช่อง3 เดียนาฟรีโป้ ที่โพสต์อินสตาแกรมแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองอีสานและผ้าซิ่นไหม สินค้าจากกิจการขายผ้าไหมของคุณแม่ที่จังหวัดอุดรธานีบ้านเกิด พร้อมแคปชั่นประกาศว่า ตนสาวอุดร คนอีสานค่ะ เห็นไหมเอ่ย พวกชอบเหยียดคนอีสาน คนอีสานก็เลิศไม่แพ้คนภาคอื่น สวย หล่อ ระดับดาราแถวหน้า หรือเป็นนักธุรกิจระดับประเทศ ส่วนตัวคนพูดนั้นไม่ต้องบอกก็รู้ ไร้ค่า แบมือขอเงินพ่อแม่ไปวันๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ